สวัสดีครับ ที เอฟ ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวกโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันหวยออกนะครับ ตอนเช้านะครับ ตอนนี้ประมาณ จะเจ็ดโมงแล้วนะครับ อ่า ผมได้มา อ่า แดดออกแล้วนะครับ ผมมาล้อมรั้วลวดหนามนะครับ เอ้ย ล้อมรั้วไฟฟ้านี่นะครับ รั้วไฟฟ้า เพราะว่าเราจะปล่อยวัวลงมาแปลงหญ้า อ่า ไหนของเราแปลงนี้ อ่า ห้าเดือนสิบหกวันนะครับ ปลูกวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับ เบื้องแปลงข้างหลังผมนี่นะครับ พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ต่อมาจากอันเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาสลับกล้องให้ดูข้างหน้านะครับ ทีหนึ่ง ครับ นี่นะครับ เป็นแปลงหญ้าที่เขาเดินไฟมาแล้วบ้านเดินเดินมาแล้วนะครับกำลังเดินอยู่ เดินยังไม่เสร็จ เป็นแปลงที่ติดกับสระน้ำของเรานี่นะครับ สระน้ำ พอดีตรงนี้ล่มนะครับ ก็เลยได้ไอ้นี่นะครับเนี่ย เป็นแปลงที่ติดกับสระน้ำของเรายังไม่ได้รดน้ำนะครับ อ่า พอดีว่าจะปล่อยวัวลงมานะครับ แทะเล็ม เพราะว่าแปลงนั้นที่ตอนแรกอ่ะผม บ่ให้ลงแล้วนะครับ พักแปลงแล้วเดี๋ยวสูบน้ำใส่แล้วก็ว่านปุ๋ยนะครับ อันนี้คือแผนเฉยๆนะครับ แต่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ก็ รออีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาว่าฝนจะตกก็เลยถ่าก่อนนะครับเนี่ย ฝั่งนี้มันติดแดนนะครับ ติดชนกับแดนนะครับเนี่ยรั้วรั้วนี้เราล้อมเองนะครับ เสาของเรานะครับ ที่เราลงทุนซื้อเสาละร้อยเสาละร้อยนะครับ เป็นอ่าทุกอย่างคือการลงทุนนะครับ นี่คืออ่าผมถ่ายไปด้วยแล้วก็ดูลักษณะการลงทุนให้ไปด้วยนะครับเนี่ยเสาละร้อยก็ลวดหนามก็ตอนนั้นก็ อ่า ราคาเท่านั้นเท่านี้ก็คิดไปนะครับนี่มาติดกับแดนนะครับ แดนนี่คือทีมงานของผมนะครับ ปกติผมก็จะมานอนกลางวันอยู่ตรงนี้ คุยกันเรื่องสัมเพเหระเรื่องวัวนะครับ คุยกันเรื่องวัว เพราะว่าวัวของพี่เขานี่สิบกว่าตัวนะครับสิบเอ็ดสิบสองตัวมีแต่วัวแดงนะครับอ่ะ วัวแดง แปลงนี้ของผมก็ปลูกไว้นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ ที่ผมให้ให้คนในหมู่บ้านนะครับ มาตัดเอานะครับ ตัดเท่าใดแล้วก็อ่าแลกกันเลยนะครับหญ้าสอบหนึ่งกับขี้งัวสอบหนึ่งเนี่ยนะครับเพิ่นเอามาห้อยให้นะครับโอ้ดีหักเลยนะครับเนี่ย ยาวเท่าของเดิมแล้วนะครับเนี่ย ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นห้าเดือน ฝั่งนี้น่าจะ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วไม่ถึงเดือนนะครับเนี่ย แต่ก่อนเพิ่นตัดออกเพิ่นเวิ้งนี่บอกเบิดเลยนะครับ ยาวเท่ากันแล้วนะครับเนี่ยแป๊บเดียวนะครับเนี่ยขี้วัวก็ยังมีอยู่นะครับนี่นี่ก็ยังเป็นลักษณะขี้วัวที่เพิ่นเอามาให้ มีแค่ตรงนี้นะครับ เพิ่นตัดเอานะครับ เพิ่นตัดเอาประมาณสองสอบนะ ก็ดีนะครับดี แต่ว่าหญ้าข้างในนี้เยอะมากเลยนะครับ ผมเนี่ยขับซาเล้งลงมาเลยนะครับ ขับซาเล้งผ่ามาเลย ก็โอเคดีนะครับ เดี๋ยวผมเดินก่อนนะ ผมจะถ่ายตอนอ่าล้อมรั้วเสร็จให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ครับ อันนี้ผมก็ ล้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ลง ลวดลงอะไรเรียบร้อยแล้ว เหลือปล่อยไฟมานะครับ ก็เราก็จะทำเป็นปล่อยเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไปนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงนี้ก่อนก็ ให้วัวกิน ไปช่วงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนาติดกันช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไถหุดนะครับว่าท่านไถหุด บางธงก็ไถแล้วผมก็ว่านแล้วนะครับอีกธงหนึ่ง ว่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไฮนี่เพิ่นยังบ่ทันไถนะครับ อันนี้ดูหญ้านะครับมันมีหญ้านะครับมันมีหญ้า นี่ของเราที่เราปลูกนะครับ เราเสียสละพื้นที่ทำนา แปลงนี้ทั้งหมดสิบเจ็ดไร่กว่านะครับ เราก็ไม่ได้ทำ ทำนาเลยนะครับเราเปลี่ยนเป็นทำ ปศุสัตว์แล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไปนะครับ ผลตอบแทนปีนี้ กลัวราคาตกต่ำก็เพิ่งจะเขาเรียกอะไรนะ เพิ่งจะทำได้สำเร็จนะครับมาถึงว่าปลูกหญ้า เต็มพื้นที่ได้สำเร็จ แต่พื้นที่ปลูกหญ้าก็มีแค่สิบกว่าไร่นะครับสิบสองไร่โดยประมาณนะครับ นอกนั้นก็เป็นแปลงปล่อยธรรมชาติเพื่อให้วัวเดินแปลงแล้วก็ ปลูกต้นไม้ปลูกป่าอะไรนะครับอันนี้เป็นมุมมุมสุด เป็นมุมสุดนะครับมุมสุดของอ่าปลายนาฝั่งนี้นะครับสุดแปลงนะครับ สุดแปลงอีกมุมหนึ่ง ที่เราจะมองเห็นนะครับ ดูหญ้ารกมากเลยนะครับอันนี้เป็นมุมสูงนะครับ ถ่ายด้วยให้ดูหญ้านะครับ ที่นาผมมันเลี้ยงวัวนะครับรกมากเลยนี่ติดกับสระน้ำนี่ตรงตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็นี่ครับแดนกัน ลงทุนไปเยอะอยู่นะครับ ที่เราเดินไฟมาที่เรา ล้อมรั้วล้อมอะไรลงทุนไปหลายหมื่นอยู่นะครับ เงินก็มาลงตรงนี้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปล่อยวัวออกมานะครับทีนี้ก็รอบหน้าก็จะเอาไปแปลงลูซี่ฝั่งโน้นนะครับขึ้นไปฝั่งโน้นนะครับแต่ว่าทุก ที่ให้คันแท้เนี่ยมีต้นไม้ทุกตรงนะครับเราต้องทำอ่าเราต้องได้ทำเขาเรียกอะไรนะ เราต้องได้ขึงลวดไฟไว้บ่ให้งัวกัดต้นไม้นะครับ ประเด็นหลักสำคัญก็คือต้องการเอาต้นไม้ไว้นะครับ ก็ประมาณ สองสาม ปีต้นไม้น่าจะโตแล้ววัวน่าจะ ปล่อยได้แล้วนะครับ อ่าที่เราปล่อยแปลงแทะเล็มเพราะว่าเราไม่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 ได้ตัดนะครับเราขี้เกียจตัดนะครับก็เลยให้ปล่อยแปลงแทะเล็มนี่ตรงนี้ที่ผมจอดรถไว้นี่คือตรงที่อ่าที่ว่าตัดออกแล้วให้เพิ่นเอาขี้งัวมาใส่นะครับนี่ ยาวเท่าของเดิมแล้วนะครับ ตัดออกแล้วก็เพิ่นตัดได้สองศอกเพิ่นก็เอาขี้งัวลงสองศอกให้นะครับก็ยาวเท่าที่เดิมแล้วแต่ว่าตอนนี้แต่ก่อนมันเป็นหญ้าริมอ่าเขาเรียกอะไรนะริมคันนานะครับหญ้าริมคันนา อ่ามันไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเนี่ยประเด็นที่ที่ผมเอาวัวลงเพราะว่าผมอยากให้หญ้าริมขอบขอบเนี่ยมันอ่ามันแปลนนะครับ เพราะว่าถ้าเราตัดเรา เป็นใช้รถตัดเราจะไม่ได้ตัดขอบนะครับมันก็เลยเป็นข้อจำกัดอีกข้อจำกัดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต่อไปนะครับ ฝั่งนั้น ครับซาเล้งคู่ใจของเรานะครับไป นี่ซาเล้งก็ สบายไปอีกแบบนึงนะครับเอ้ยใส่หมวกก่อนนะครับใส่หมวกก่อน ถึงเราจะดำอยู่แล้วเราก็กลัวดำ เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ดำแล้วดำอยู่ดำต่อนะ กล้องอาจจะสั่นนะครับเพราะว่าผมขับซาเล้งไปด้วย อันนี้คือขับดูความเรียบร้อยนะครับว่าตรงไหนมันมีหญ้ามีอะไรมาอ่า มาสะกิดตรงรั้วของเราไหม เราก็จะได้ตัดออกนะครับ นี่อย่างตรงนี้นะครับนี่ใกล้ๆเนี่ย จะมีหญ้ามาสะกิดนะครับแล้วก็ มีกรรไกรนะครับไกรนี่ กรรไกรตัดหญ้าออกนะครับ ดูหญ้านะครับเนี่ย หญ้าห้าเดือนสิบหกวันนะครับ หญ้าหนามากเลยถ้าสำหรับปลูกนี่ดีมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับปลูกมากเลยแต่ว่าของเรา เลี้ยงวัวก่อนนะครับ แล้วก็ฝนไม่ตกหญ้ามันก็เริ่มเหี่ยวแล้วเราก็เลยต้อง นี่ตรงนี้เป็นตรงทางเข้าออกนะ เราก็เลยต้องได้เอา วัวปล่อยวัวลงแทะเล็มตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นประตู ให้วัว แปลงนี้เป็นแปลงก่อนนะครับแปลงก่อนหน้าที่ กินมาได้ น่าจะเกือบอาทิตย์ได้แล้วห้าหกวันได้แล้วครับ ก็โอเคนะครับก็ล่นลงไปดีแต่ว่ามันเป็นแบบที่ผมเคยพูดไว้นะครับแปลงหญ้ามันเล็กแล้วก็มันขี้มันเยี่ยว สิบเก้าตัวก็ วันละเกือบสิบกองสี่สิบกองนะครับสมมติว่าขี้เยี่ยววันละสี่สิบกองก็ สามสี่ วันก็เต็มพื้นที่แล้วก็ ดมหญ้าตรงไหนก็มีแต่ขี้ตัวเองมีแต่ขี้กว่าตัวอื่นนะครับก็เลยเป็นแบบ อาจจะไม่กินเราเก็บทำความสะอาดนิดนึงนะครับ นี่นะครับเราทำแบบง่ายๆเลยนะครับ วัวเรามันรู้อันนี้แล้วนี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็แปลงนี้นะครับแปลงอ่า เราก็จะเอาลงตรงนี้นะครับต่อไปเราก็จะเอาแปลงลงตรงนี้ อ่าเขาเรียกอะไรนะ แปลงหญ้าลูซี่ของเรานะครับเราก็จะลงตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมไปปล่อยวัวออกมาก่อน ครับผมก็ได้ไปปล่อยงัวออกมาแล้วนะครับก็เลยมาแวะหดน้ำ อ่า ต้นยางนาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลดเอาก่อนนะครับเดี๋ยวอนาคตน่าจะเป็นการติดน้ำหยดนะครับ น้ำหยดปล่อยเป็นเวลานะครับเพราะว่าสายเขาไม่อยู่แต่ว่าเขาว่าท่านใดอ่าอีหยังเกาะเขาเอิ้นไหม เขายังบ่ท่านใด อ่า สำรวจเบิ้งยังบ่ท่านใดตรวจสอบเบิ้งว่ามันใส่ได้หลายบ่ได้หลายส่ำใดนะครับจะได้ซื้อเพิ่มหรือบ่จังใดนะครับ นี่ หรือว่าสีลดไปก่อนแต่ว่าที่ผมปลูกในอันนี้เขาว่า คือในความคิดผมอะที่ผมจะลดน้ำในเบาก่อนนะครับขาวๆคือคือสูบน้ำลาดเลยนะครับเนี่ย สูบน้ำเขาแปลงเลยนะครับสูบอาบเขาแปลงเขาแปลงเลยมันก็สิได้ทั้งหญ้าทั้งต้นไม้น้ำกันนะครับเอ่อที่ผมไม่ทำน้ำหยดตั้งแต่แรกนะครับเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งงัวนะครับทีนี้ ครับมาถึงแล้วนะครับนู่นนะครับกลัวอยู่ตรงนู้นครับ ก็ไม่ได้ลงไปนะครับเพราะว่าถ้าลงไปลูกวัวมันจะ มันสิตกใจที่เขาเอิ้นไหม มันสิตกใจมันสิคิดว่าเขาไปไล่มันมันเขาแบบ เขาแบบบ่ได้อนุญาตนะเขาบ่ได้อนุญาตแต่มันสิตื่นนะครับแต่ที่จริงแล้วเราต้องปล่อยปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ ซูมมันก็ซูมอยู่ได้ในระยะหนึ่งนะ สองจุดห้า สองจุดหก สาม นี่นะครับ จากรั้วตรงนี้ไปถึงตรงโน้นประมาณสองไร่นิดๆนะครับสองไร่น่าจะสองไร่หนึ่งงานได้อยู่นะครับ ก็แปลงหญ้าไหนแปลงนี้ก็เป็นสองไร่หนึ่งงานนะครับงัวมันสิตื่นนะครับเหมือนกับว่าอ่าถ้าเราเดินกลับมาแล้วนะเหมือนกับ มันไม่มั่นใจว่าเฮ้ยกู ไปกินถูกเราไปกินถูกหรือเปล่าจริงๆนะครับเออ อ่าคนเขาแพงไว้บ่จริงๆนะกูสิถึกไล่ออกบ่จริงๆนะกูสิถึกตีบ่จริงๆนะครับวัวมันประมาณนั้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าอ่า เห็นได้เข้าแล้วมันจะนี่นะครับเพราะว่าปกติปกติเพิ่นคือล้อมไว้ว่ามื้อนี้เพิ่นคือกูคือเขาได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันก็สิตกใจคันเฮาไปไกลไปไกลมันก็สิคิดว่าเฮาสิไปไล่มันเนาะครับเนี่ยขนาดได้ยินเสียงรถมอไซค์มันก็เนี่ยจะเดินออกมาแล้วนะครับนี่ ตั้งหน้าตั้งตาที่ย่างมาแล้ว แต่ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าจะเป็นอะไรแต่ว่าถ้าเราไปใกล้อย่างเงี้ยมันสิตื่นนะครับเหมือนกับว่าเขาไปไล่มันนะครับไปจาดมันออก เหมือนกับมันเขาหัวเขาสวนจริงๆนะครับเพราะไปไล่จริงๆนะร้อยวันพันปีกูคือบ่ได้เขาเกียร์นะครับตอนนี้คือได้เขาจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นที่ของ อ่าเรา ที่รอฝนนะครับผมรอฝนนะครับเนี่ย แปลงในแปลงนี้ของผมเนาะเนี่ยเดี๋ยวอย่างนี้ ไหนแปลงนี้ก็พักแปลงแล้วนะครับเพิ่งพักเมื่อวานเนี่ยนะครับแต่กลัวมันก็ ไม่ค่อยลงไปกินหรอกครับเพราะว่ามันเหี่ยนแล้ว มันเออโอ้โห โดนไฟช็อตนะครับเมื่อกี้ แต่ กลัวมันก็ไม่เข้าไปกินแล้วนะครับโอ้โห ขนหัวลุกหยาบเลยนะครับ ก็คือรอฝนนะครับตอนนี้รอฝน รอฝนว่าจะ อ่าเขาเรียกอะไร ตกไม้ยามใดนะครับสิได้ว่านปุ๋ยว่านหยังสินะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับว่าจะสูบน้ำใส่ก็ข่าวเขาว่าฝนจะมาก็เลยยังไม่ได้ ปฏิบัติการนะครับกับสองจิตสองใจเยอะ นี่แปลงหญ้าแพงโกลาขึ้นกันนะครับ ปล่อยกินประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วก็ประมาณนี้นะครับแรกๆก็เขาเอิ้นเนี่ยแรกๆก็ยังมีหม่องที่แบบว่าเป็นอ่า กองขี่ของกับบ่กินนะครับหลังๆมันไม่มีกินมันก็ต้องกินนะครับด้วยสภาวะจำยอมก็จะกินไปแต่ว่ามันต้องอาศัยเวลานะครับเหมือนอย่างแปลงนี้นะครับ ปล่อยลงไปใหม่นะครับน่าจะห้าวันหกวันได้นะครับผมน่าจะปล่อยประมาณวันจันทร์ที่แล้วนะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็ หกวัน หกวันอ่าได้หกวันนะครับหกวันก็ถือว่าอ่าเห็น เหี่ยนลงไปหลายเติบนะครับแต่ว่าแปลงนี้ก็น่าจะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยไว้ไปเรื่อยๆเพราะว่า อ่าสองแปลงนี้นะครับที่ทะลุกันเนี่ยอ่าก็จะปล่อยไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมันสิเหี่ยนนะครับเพราะว่าแปลงนี้เขาก็พักแล้วเพราะฝนตกมาใส่อย่างสินะ ปล่อยบ้างพักแปลงบ้างนะครับแล้วก็จะย้ายไปฝั่งโน้นอีกนะครับย้ายไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นแต่ว่า เราต้องได้เดินอ่าเขาเรียกว่าอะไรเดินรั้วนะครับ <coughs> เดินรั้วไฟ อ่าลวดที่ผมใช้ทั้งหมดตรงนี้ก็น่าจะเป็นลวดสองม้วนนะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับแต่ว่ามันก็ทิ้งไปเยอะเหมือนกันนะครับ เอาไปทำทิ้งที่อื่นก็เยอะอยู่ตรงนี้ก็เยอะล้อมมาตรงนู้นนะครับล้อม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 นู่นนะครับไปถึงถนนใหญ่นะครับล้อมตีมาจากหน้าก็ถึงสุดแล้วก็วกเข้ามาอีกนะครับ ก็ถือว่าใช้ เรียกอะไรใช้รั้วเยอะอยู่นะครับ ถือกลัวก็โอเคนะครับก็โอเค เดี๋ยวผมจะเดินพาเดินลงไปดูข้างล่างนะ วัวมันน่าจะอยู่ตัวละ ผมก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ละ หลังจากที่เรายืนดูได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เดินลงมาเดิน นี่นะครับแปลง มันต้องอาศัยเวลานะครับอาศัยเวลา อ่าวัวก็จะกินหญ้ามันยาวมันก็กินได้ประมาณนี้แหละแต่ว่าก็เดี๋ยวก็กินไปเรื่อยๆนะครับอีกอย่างหญ้ามันแก่แล้วนะครับหญ้าสี่เดือนห้าเดือนนะครับ มันก็เป็นประมาณนี้ลำต้นมันแก่ละ เราจะให้มันกินอ่าเขาเรียกอะไรนะ กินจนหมดเลยมันก็คงไม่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 ใช่นะ หญ้ามันแก่ ก็พอได้กินนะครับ ตรงนี้ นี่ผมเอาให้มาวัวมันขึ้นมาตรงนี้นะครับ ช็อตอยู่นะครับมัน ไฟนี่ กินหญ้าลูซี่ตรงนี้นะครับ หญ้ามันแห้งแล้วนะครับ ผมขับรถเหยียบไปเหยียบมาก็หญ้าก็เริ่มแห้งแล้วนะครับมันจะสดเฉพาะตอนเช้านะครับ วัวก็จะกินประมาณนี้นี่ ดูลูซี่นะครับดูลูซี่นี่น่าจะกินเฉพาะใบนะครับตอนนี้ก็น่าจะเหนียวแล้ว โดนแดดสายๆมาโดนแดดก็น่าจะเหนียวแล้วตอนเช้าโดนหมอกก็ โดนน้ำค้างโดนหมอกก็น่าจะนิ่มอยู่ สายๆก็ นี่แหละฝั่งโน้นก็ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ้าว รั้วไฟฟ้าของเราทำไมมันหล่น หย่อนล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่ให้ไม่ไม่ ไม่โดนได้นี่นะครับ ก็อยู่ในช่วงที่กลัวมันก็ก็โดนไฟช็อตแล้วมันก็กลัวทุกตัวนะครับนี่ก็จะกินอย่างนี้แหละนี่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 หญ้ามันยาวนะครับนี่เออมันหญ้ายาวถ่วมดังนะครับเนี่ย วันนี้บุฟเฟ่แปลงนี้เป็นวันแรกนะครับเนี่ยก็โอเคครับผม เลยมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับแปลงนี้ก็บุฟเฟ่วันแรกนะครับ หญ้าไหน อีกแปลงหนึ่งที่อยู่ ติดกัน นี่นะครับแค่ คันแทขั้นเฉยๆนี่แปลงหญ้าไหน ติดกันตรงนี้ นี่ก็หนึ่งไร่นะครับปลูกวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับห้าเดือนสิบหกวันนะครับ หญ้าไหนแก่แล้วนะครับแล้วก็มันเป็นแปลงหญ้าลูซี่เก่านะครับตรงนี้ผมไม่ได้เอาลูซี่ออกนะผมเหลือไว้นี่มุมนี้มัน มันมันโน้นเนาะผมก็เลยบ่เอาออกนะครับเนี่ย เป็นแปลงลูซี่เดิมนะครับสามแปลงนี้เป็นลูซี่ผมก็เลยปรับแปลงนี้เป็นปลูกเสริมหญ้าไหนแต่ว่าพวกนี้ยังเป็นลูซี่อยู่เดี๋ยวอนาคตก็จะปล่อยลงนะครับแต่ว่า จะปลูกหญ้าอื่น ปลูกหญ้าอื่นแซมอยู่แต่ว่าจะเป็นแบบปักดำเบานะครับปักดำเบาไม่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 ทำอย่างอื่นแล้วเพราะมัน ไม่ไถแล้วก็ปลูกใหม่แล้วเพราะว่ามันลำบากนะครับมันลำบาก หลายขั้นตอน ครับวันนี้บุฟเฟ่อิ่มๆครับ